สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำผัดไข่ปลากระป๋องกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีออหมุก เห็ดเข็มทอง น้ำตาล ปลากระป๋อง ไข่แล้วก็กระเทียมนะคะ เริ่มแรกเราก็จะมาหั่นกระเทียมกันก่อนนะคะ ทุกคนหั่นตามใจชอบได้เลยนะคะ ว่าชอบกินแบบไหนก็หั่นแบบนั้นเลยนะคะ ทุกคน ต่อมานะคะเราก็จะมาหั่นเห็ดเข็มทองของเรานะคะ ต่อมานะคะเราก็จะหั่นออหมุกของเรานะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอชิ้นพอดีคำค่ะทุกคน ต่อมานะคะเราก็จะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เทน้ำมันลงกระทะค่ะ ต่อมาเราก็จะใส่กระเทียมเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองเข้าไปด้วยค่ะ แล้วเราก็จะผัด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 นะคะ ให้ทั้งสองอย่างสุกนะคะ ต่อมานะคะแล้วก็จะใส่ออหมุกของเรานะคะออหมุกอันนี้คืออร่อยมากทุกคน ใส่ออหมุกเสร็จนะคะ แล้วก็จะมาใส่ไข่ค่ะ เราใส่ไข่ทั้งหมด 3 ฟองค่ะทุกคน พอใส่ไข่เสร็จแล้วเราก็จะยีไข่ให้เข้ากันเลยค่ะ เอาให้ไข่สุกนะคะทุกคน พอไข่สุกเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่ปลากระป๋องเข้าไปค่ะ พอใส่ปลากระป๋องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยียียีให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน พอทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ โอ้ยน่ากินมากทุกคน โอ้ยน่ากินสุดๆอะ อันนี้คือหน้าตาตอนเสร็จแล้วนะคะทุกคน น่ากินมาก ตอนนี้คือหิวมาก นี่ น่าอีทมากทุกคน ต้องลองทำนะ เพราะว่าเป็นเมนูที่อร่อยมาก ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ